สินค้าขายดีประจำโชว์รูมนะครับ ต้องแนะนำคันนี้เลยนะครับ กับเจ้าตัว Toyota Camry นะครับ เป็นตัว สองจุดห้า HV Premium Hybrid นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับลูกค้า ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับ Full Option นะครับ และเป็นตัว Hybrid ด้วย คันนี้คุณได้อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกคือเป็นรูปทรงรถผู้บริหารนะครับ และเป็นตัว Hybrid ด้วยนะ มาเลยครับลูกค้า สิ่งที่คุณได้คือโครงสร้างเป็นสีเบจนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับพวงมาลัยแบบ multifunction หน้าจอทัชสกรีน พร้อมเกียร์ Paddle Shift นะครับ เบรกมือไฟฟ้า พร้อมกับสลูปด้านบนนะครับ ด้านหลังครับลูกค้าดีไซน์มันสวยงามมากนะพร้อมกับเซ็นเซอร์และกล้องหลังนะครับ คันนี้ครับลูกค้า ถ้าเกิดต้องการทำเรื่องไฟแนนซ์นะ ผมแจ้งก่อนแล้วกันว่าไม่เสียค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการและการต่อภาษีนะครับ ซื้อเงินสดเนี่ยผมไม่เก็บ แวต นะ อันนี้แจ้งก่อนแล้วกันครับ หากตรวจสอบพบเจอว่ามีการกรอไมล์พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักเนี่ยผมขออนุญาตซื้อคืนทันทีนะครับ ยังไม่พอครับลูกค้า เรามีบริการส่งมอบรถสไลด์นะครับ และทำเรื่องนอกสถานที่อยู่นะ คือไม่เก็บอะไรเพิ่มเติมนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือมีบริการนะครับซ่อมศูนย์ให้ลูกค้าด้วยนะครับ ที่ สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรครับ โดยศูนย์โตโยต้าทั่วไทยเลยนะครับ ยังไม่พอครับลูกค้าที่มีเครดิตนะครับ รับเลยครับลูกค้าดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ตลอดยา สาม ปีนะครับ และสุดท้ายครับ ออกรถจบเพียงแค่ ศูนย์ บาท หากถูกใจนะลูกค้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถทักมาที่ ไลน์ at Official เอ็น แอล Auto Car ได้เลยครับ เอ็น แอล Auto Car รถคุณภาพ ห้า ดาว